ทวี นันทขว้าง ศิลปินแห่งชาติโดน ผีนักบุญ หลอกกลางวันแสกๆที่กรุงโรม วันนี้สิริบังอรจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอาจารย์ทวี นันทขว้างศิลปินแห่งชาติโดนผีนักบุญหลอกกลางวันแสกๆที่กรุงโรม ภาพ อาจารย์ทวี นันทขว้าง บ่ายวันหนึ่งของเดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่
เก็บนั่นไง เก็บไอ้ที่มันหลีกผิดนะ มันไม่เรียบไง
ทวีนันทขว้าง กำลังนอนกลางวันอยู่อพาร์ตเมนต์บ้านเลขที่
ไว้อย่างนั้นไม่ได้แกไม่มีเวลาแกก็เลย
สิบสาม เปียซอซาวิโตริโอเอมมานูเอลภายในกรุงโรมประเทศอิตาลี มันคงเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งของชายผู้ต่อมาคือ ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม ประจำปีพุทธศักราช
เดี๋ยวแกมาเก็บให้วันนี้เลย
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่วันนั้นท่านดันตื่นขึ้นมาแล้วเหลือบไปเห็น สตรีปริศนา ลักษณะเหมือนแหม่มนักบุญคนหนึ่งที่ปลายเตียง อาจารย์ทวีเล่าว่า ผมหลับไปประมาณหนึ่งชั่วโมงผมก็ลืมตามองเพดานไม่ได้มองปลายเท้า พอผมมองปลายเท้าก็เห็นคนในชุดขาวเป็นชาวโรมันโบราณเลือนเลือนหน้าตาไม่น่าเกลียดจำหน้าได้มานั่งอยู่ที่เก้าอี้ปลายเตียง มวยผมใหญ่มีอะไรบางอย่างบอกเป็น อย่างว่าต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ ตอนนั้นผมรู้สึกกลัวทั้งๆที่ไม่ใช่คนกลัวผมก็ร้องตะโกนสุดเสียงจนนักศึกษาชาวเปอร์เซียกับชาวเยอรมันสองคนซึ่งอยู่ห้องติดติดกันวิ่งมาถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นผมก็เล่าให้ฟัง นี่คือเรื่องราวจากปากของอาจารย์ทวี นันทขว้างซึ่งเล่าให้เทพชูทับทอง ลุงหนวด แห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหก และบันทึกไว้ในหนังสืออมรดิตอนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงอายุทประดิษฐ์หรือสุขอมรดิต วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่คุณเทพชูเป็นผู้เรียบเรียง พอผมร้องร่างนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป อาจารย์ทวีกล่าว ภาพ ทวี นันทขว้างศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ตอนนั้นอาจารย์ทวีเป็นอาจารย์สอนวิชาจิตรกรรมอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร แต่ได้รับทุนไปศึกษาเพิ่มเติมที่อิตาลี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง พร้อมด้วยศาสตราจารย์เกียรติคุณ ประหยัดพงษ์ดำศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพักร่วมอพาร์ตเมนต์กันที่กรุงโรม ส่วนสาเหตุที่ ผีนักบุญ ตามหลอกอาจารย์ทวีถึงในห้องนอนตอนกลางวันแสกๆนั้นท่านเล่าว่าคงเป็นเพราะเช้าตรู่วันเดียวกัน ท่านไปเที่ยว โรมาคาตาโคเบดีซานเซบาสเตียโน อุโมงค์สำหรับทำพิธีกรรมทางศาสนาของชาวคริสเตียนและสุสานฝังชาวคริสต์สมัยโรมัน ซึ่งมีความเก่าแก่เป็นพันๆปี เรื่องของเรื่องคือท่านดันไปหยิบเอา ปิ่นปักผม ตรงกระดูกนักบุญหญิงรายหนึ่งติดไม้ติดมือมาเป็นที่ระลึกด้วย ความจริงเมื่อก่อนผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเท่าใดนัก วันนั้นผมได้หยิบเอาโครงกระดูกเชิงกรานและกระดูกไหปลาร้าของนักบุญผู้หญิงดู ก็เห็นว่าเป็นกระดูกผู้หญิงจริง ที่ตรงนั้นมีเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆของผู้หญิงวางอยู่หลายชิ้นเช่นหวีและปิ่นของเหล่านี้เป็นของที่เขาถอดวางไว้บูชากระดูกนักบุญหญิงคนนั้น ผมก็เลยหยิบปิ่นปักผมติดมือมาด้วยอันหนึ่ง พอปัดฝุ่นออกก็เห็นยังดีอยู่เลย และก็สวยเสียด้วย ปิ่นอันนี้เป็นของสมัยเมื่อยี่สิบปีมาแล้วนี่เองผมจึงเอาไปให้เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อนผู้หญิงคนนั้นก็ชอบปิ่นอันนี้มาก ถามผมว่าเอามาจากไหนผมก็บอกว่าเอามาจากที่ตรงกระดูกนักบุญผู้หญิง เพื่อนหญิงคนนั้นก็ว่าเอามาทำไม แล้วก็เอาปิ่นอันนั้นโยนทิ้งไปเลย ภาพประกอบเนื้อหาโครงกระดูกชาวคริสต์ภายในสุสานใต้ดินของกรุงโรม อาจารย์ทวีมองเป็นเรื่องสนุกเห็นแล้วหัวเราะชอบใจใหญ่ท่านเล่าว่าเมื่อก่อนจะไปไหนมาไหนก็มักเอาของติดมือมาเป็นที่ระลึกเสมอ ครั้งหนึ่งยังเคยเอาเทียนเหลืองจากหิ้งบูชาโบราณติดมือมาด้วยซ้ำ ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างจริงๆ สุสานโบราณใต้ในกรุงโรมมีมากมาย สถานที่ชวนขนลุกเหล่านี้เริ่มต้นจากการเป็นอุโมงค์ใต้ดินสำหรับทำพิธีกรรมทางศาสนาของชาวคริสต์อย่างหลบๆซ่อนๆมาก่อนเพราะสมัยจักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจ ผู้ปกครองชาวโรมันสั่งห้ามการนับถือศาสนาคริสต์อย่างเข้มงวด อาจารย์ทวียืนยันว่าเรื่องผีนักบุญนั้นไม่ใช่ฝันแน่เดี๋ยวนี้ก็ยังจำได้ติดตาเรื่องนี้ใครๆถามผมก็สาบานให้เลยแหละนี่เป็นการเห็นผีครั้งมโหฬารที่สุดในชีวิต ความจริงผมเคยเห็นมาหลายครั้งแล้ว แต่เป็นเพียงเงาเงาคราวนี้ชัดเจนจริงๆ ท่านเล่าด้วยว่าหลังจากนั้นมีโอกาสกลับไปสุสานใต้ดินอีก แต่คราวนี้ไม่ได้ทำอะไรแผลงๆหรือหยิบอะไรติดมาเลยไม่กล้าและไม่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นตามมาแต่อย่างใด ภาพวาดนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันในสุสานใต้ดินแห่งกรุงโรม อาจารย์ประหยัดพงษ์ดำเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์ของอาจารย์ทวี ซึ่งอยู่ร่วมวงสนทนาด้วยกันพูดเสริมว่าตึกที่พวกท่านไปอยู่กันนั้นเป็นอาคารเก่า มีสี่ชั้นสร้างเมื่อหลายร้อยปีก่อนและผ่านอะไรมามากมาย ยิ่งส่งเสริมบรรยากาศความหลอนของที่นั่นเข้าไปอีก บ้านนั้นน่ากลัวครับคล้ายบ้านผีสิงจริงๆแล้วก็พวกคนแก่ที่อยู่ชอบเอาผ้าคลุมหัวเดินเสียด้วย บ้านนั้นคนอยู่ไม่ทนอยู่ประมาณเดือนสองเดือนก็ไป อาจารย์ประหยัดกล่าว คุณเทพชูถามย้ำกับอาจารย์ทวีว่าสิ่งที่อาจารย์เห็นคือ ผี จริงๆใช่ไหมท่านก็ตอบว่าถ้าไม่เป็นผีแล้วว่าจะเป็นอะไรเราเรียกว่าเป็นผีดีกว่าครับเรื่องผีนักบุญสตรีกรุงโรมก็จบลงเพียงเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สิริบังออนด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ